พากันเฮ็ดหยังน้อบัดตานี้ <chuckles> สวัสดีครับ ออกมาจากงานวัดหนองค้อนะครับ พอดีเห็นทีมงานรถตู้นะครับกำลังพากันย้ายของสนั่นเลยนะครับ เอาพี่หมอนอิงจะขับคันนี้ไปใช่ไหม
ค่ะ ขนของ
<laughs> พอดีเจอแม่หน่อยพอดีเลยนะครับ เงินที่คุณอดิศักดิ์ฝากมาทำบุญกฐิน500บ่ทันได้ให้แม่หน่อยนะครับคิดว่าแม่หน่อยบ่มาเด้มื้อนี้เพราะว่าไปหารถตู้เราบ่เห็นนะครับเอ้ยออกกำลังกายแม่หน่อยออกกำลังกายยามดึก นี่มีคุณอดิศักดิ์ฝากมาทำบุญกฐิน500นี่เด้อ
จ้า
เราไล่ชื่อเมื่อวานเนี่ยที่เอาให้อ่ะ
คนนี้ใช่ไหม
แมนคนนี้ใช่500เหมือนกัน แล้วก็1,700ก็ให้อีหลาหน้าเวทีไปแล้ว
1,700นี่คือ
1,700ก็คือเขาฝากมาให้อีหลาต่างหากแมนแต่ว่าเขียนรายชื่อให้
มาลัย มาลัย พ่อลูก
ปุ้มใส่ให้อีหลาไปแล้ว
คุณอดิศักดิ์1,700 บาท
อ๋อไม่ใช่ คุณอดิศักดิ์ 500ต่างหากนะกฐินนะ
มาลัย บ่แม่นอันที่ฝาก
อันนี้ก็500
บ่แม่นที่1,700น่ะแหม
โอ้1,700ของอีหลาต่างหาก
คือหยัง มาลัยนั่นล่ะแม่น้อยจังเฮ็ดขึ้นเราซื้อนี่แม่นบ่
เออมาไล่แมน บอรายชื่ออยู่กับอีหลาแล้วก็หมอนอิงแล้ว เขียนรายชื่อให้แล้ว
อันนั้นเป็นมาลัยบ่
แมน1,700นั่น1,000 1,200 500 3คน1,700เห็นรายชื่อวะ
เห็นรายชื่ออยู่ว่าแม่นเพิ่นเฮ็ดบุญแม่น้อยก็ส่งไปเฮ็ดบุญเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> อันนี้กฐินนี่ก็เขียนกฐินอยู่
เฮ้ยไปขาออก
<laughs> แมน
บ่อันบ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยส่งรายชื่อให้เออส่งกลับมาใหม่เดี๋ยวไปขารายชื่อตัวนั้นออกที่จากสมุดมาลัย
<laughs> เออ ไปแก้ไขเนาะนี่เด้อกฐินเด้อสองคนนี่1,000มาวันสาธุนะครับนี่
จ้า สาธุเด้อจ้าเด้ ออนุโมทนาบุญกันเด้อจ้าเด้
ผมนำส่งให้แล้วเด้อพอดีเพิ่นทักหาแม่หน่อยแม่หน่อย
อ จ้า แม่หน่อยยังบ่ทันได้อ่านจ้า
บ่ได้ตอบเพิ่น เออเพิ่นก็เลยทักไปหาสาวน้ำยืนเลยนะครับป๊าดคือชุดงามแท้ชุดขนของ
จ้า
<chuckles> ห่วยเศร้าแล้วตัวนี้ ก็คือเฮ็ดคลิปหลักฐานให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องที่โอนเงินฝากสาวน้ำยืนมานะครับ
อันนี้รถเมียคันโอ้ยรถเมียคนไหน
<laughs> คือว่าฆ่ากันคักแท้ <laughs>
เบิ่งเจ้าเปิดของเจ้าดู
ครับพอ ดีมาพ้อพอดีเลยพี่น้อง
ว้ายขวดมันตัวไหน
ตอนแรกคิดว่าแม่หน่อยบ่ได้เข้าไปงาน คิดว่าพี่หมอนอิงกับอีหลา
โอ้ยเสืองามเนาะมีโอกาสใส่น้ำเพิ่น
<chuckles>
ไอ้พี่คุยนะพี่แอนซี่
อันนี้พ่อลุงบ่นี่แม่นบ่ แม่นรถพ่อลุงบ่นี่พ่อลุงมาบ่
แม่นรถพ่อลุงให้พ่อลุงมาขับแทน
โอ้ย
ไม่ได้สิกลับบ้าน
อ๋อ โอ้แม่น้อยจะกลับ ก็สิค่อยทยอยตามกลไปนั่นล่ะพี่น้องหลายคันอยู่นะครับนี่ จักหยังเป็นหยังอันนี้ <laughs>
เป๋านี้นะกระเป๋าเจ้าของ
อาจจะไปงานเลยบ่
จังว่าตีเฮาสิไหวอยู่บ่ล่ะ ตอนแรกว่าสินอนอยู่วัดเด้เอก
ฮะ
ตอนแรกว่าสินอนอยู่ครัวเด้
นอนจะได้มูเขานี้เบิดที่จะบ่หลอกกู
<laughs> เอา ก็ยายอันอยู่ครัวนะเพิ่นว่ายายก็จะนอนนี่ล่ะเพิ่นว่า เฮาก็คิดว่าสิเอามุ้งลงไปนอนเลยแม่น
ยายจะนอนนี่ยายสิร้อย กลับบ้าน
ว่าแต่จัก
คือพายกับติ๊บเขา
ยายนอนอยู่ไส ติบข้าววิเศษเด้อนั่น ติบข้าววิเศษ
มาทาน
<laughs> ชุดขนของ
มาทาน
<laughs> ชุดขนของคุณนะ
อันนี้เพิ่นยังกันดิขนของสัมภาระใหญ่รถ
ยายรถแม่นพุ่นน่ะวัยรุ่นงงเลย
ย้ายรถใหญ่ของมาใส่
ใส่รถ พ่อรุ่ง
ใหญ่ไม่ใส่
คันนี้กลับศรีเกษบ่
โอ้ยครับพี่เกียรติ
แม่นแน่เนาะ คันนี้กลับศรีเกษ แต่ว่าบ่าวเอกก็จะไปสิงห์บุรี สิแวะอยู่บ่นี่
ไปง่วนดอกนอนกรุงเทพเราไป <laughs> เข้ามาเมื่อกี้ง่วงไหมสิรับไหม
ว่า <laughs> เอามาเส้นไหนคือมากันไวแท้มาเส้นเดียวนั่นละมั้งเนาะออกมาแยกออกมาตรงนี้ก็เลี้ยวมาปั๊มเลยแม่นบ่นี่
โอ้ ออกจากงานจะอายไปทางไหนอายเลี้ยวไป
ไอ้ก็นั่นก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็ตรงมาอย่างเดียวเลยนี่
เดียวกันเดียวกัน
เส้นเดียวกันเนาะ ไอ้มาผู้เดียวอันที่ เขาเจ้าแห่งเมนมาว่าระวังช้างป่านะแถวนั้นมีช้างป่า
นี่สร้างดิ สร้างว่า
<laughs> จักช้างอยู่ไส <laughs> เขาก็เลยย่านมาผู้เดียว
ง่ายฟ้องครับ
<laughs> เห็นรถไอ้เบียร์มั้งว่าสินำก้นกันมา
มาน้ำคนมาบ่
ใช้ได้ไม่หน่อยไม่ใส่
แม่น เอารถหยังนั่น
ว้า
ทรานส์ฟอร์เมอร์
ท่านพ่อมือมาแล้วเอาน้ำหากันเห็นไปเนี่ยแม่หน่อยครับแม่
โอ้ย ทรานส์ฟอร์เมอร์ ทรานส์ฟอร์เมอร์ก็เติมน้ำมันอยู่บ่ฮะ คุณนะเฮ้ย
เอา
ก็ใครแต่รถเพื่อนนั่นล่ะเนาะอยากนอนหม่องไหนก็จอดนอนเลย เอาแม่น้อยสิกลับศรีเกษบ่
เอาแม่หน่อยจะสิกลับบ่
ไปเฮ็ดบุญบ่
ครับสิเกียรติโอ้ไปเฮ็ด ผู้ใดกลับเนี่ย
ทอด
ครับแต่ไม่หน่อยนี่ล่ะ อุ้ยก็สิกลับ
จะขับรถเองบ่
อุ๋งอิ๋ง
อ๋อ
เอา
อุ๋งอิ๋งก็สิกลับบ่ลูก
เลยครับ
ไม่ละเฮิดนี่แหละ
นั่งไส
ฮะ
อีหลาสินั่งไสล่ะ
นี่ล่ะ
เอาแม่ ถ้าบอกไปเตะ บอกเขายากแห้ง
ได้โอกาสพอดีเลย พอดี พ่อแม่หน่อยอยู่ปั๊มน้ำมัน ก็เอาเงินกฐินมาฝากให้เพิ่นนะครับ
ไปห้าไปเขาเซเว่นเดี๋ยวยังเอา
ตัว1,700นั่นมาลัยอีหล่าเด้
โอ
ยังล่ะลูก
้ยานไปแล้ววันนี้
เอ้า
อิง แม่ไม่ได้ไปอันนั้นได้อิงแม่เพชรบุญ แม่ทำอ้วนปะนั่น จะทำแบบนี้
แม่หน่อย
อย่าทำแบบนี้
ทำแบบนี้
อย่าทำแบบนี้กับฉันนะ
พ่อยังไม่เคยกันถึงเลยพ่อมาได้ไหน
มาผู้เดียวปตทนี่ เมื่อนข่อยยังนอเพจ
ฮะ
หรือ YouTube นั่นปตท
เป็นจั่งใด
บ่ได้เลย เห็นโลโก้บ่เนี่ย
บ่
เออ ช่วยเลยผมตัด ป้ายมันออก
เอ้า
จังใด
จั่งซั้นบ่ เราก็สิหันมาทางพี้ตั่วซั้นน่ะ
เออเห็นป้าย
โอ
อ้าว้มันยังไปสอดอยู่กระจกอีก โอ้ย
<laughs> มันสิยากปานนั้น <chuckles>
รถผู้ใดคันขอนแก่น
จักคือกัน
เป็นน้ำหรือเปล่า เออว่า เออ ให้เข้าอีกแล้วนะ แต่ทะเบียนแถวผม
แม่นบ่ รถ Yaris
โอ้ยอย่าหลีกเลย
Yaris รถผู้ใด
ไปแล้วกลับมายังว่าบ่อยากหันไปทางนั้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ผมกัด
ผมณเดชน์
ผมการใช้วิไลจิตครับ
<laughs>
ผลงานเพลง การใช้วิไลจิตครับผม งานครับผม
<laughs> เอาแล้ว ไปเลย ไปเลย
โอเคเดินทางปลอดภัย
<chuckles> เออ
โอ้ยขอบคุณ
<chuckles> หันหนีแหล้วเนาะ
ไม่แน่ใจว่า เพจหรือยูทูบหลังมันบ่อยมันติด
มันจะเกี่ยวเพจมั้งเพจ ยูทูบบ่เป็นหยัง โอ้ คันสิเข้มงวดปานนั้นก็ อันหากินยากแล้วเนาะบัดตานี้เนาะ
ซุ้มปรับจริง คนมาอะไรซุ้มปรับจริง
<laughs> <chuckles> พอดีมาพ้อ ทีมงานรถตู้พอดี เอาเงิน ทำบุญกฐินเด้อมาฝากแม่หน่อย แม่หน่อยจะ กลับศรีสะเกษ ไปเฮ็ดบุญ
มายังหมดเลย
อิหยังล่ะ ไก่ย่างจีรพันธ์
มายังใหม่สองใหม่ว่าไง
เหลืออยู่บ่ล่ะ
พอผมนี่ลงไปลืมมายังใหม่สองใหม่ว่าหิว
<laughs> คลิปนี้ลำลาทีมไทยด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ เอาเงิน ทำบุญมาฝากกันยามดึกๆเลยพี่น้องนะครับ ตี 3 พุ่นน่ะนะครับ ตี 2กว่ากับตี 3แล้วล่ะนะครับ
อ๋อเฮียนี่ขึ้นมากินนมอยู่